ค่ำแล้วค่ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแล้วค่ะมื้อนี้ปิดร้านแล้วพี่น้อง ปิดร้านปิดร้านชวนมากินกุ้งเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง มามาพี่น้องกินกุ้ง กินกุ้งฉลองบ่ถึกเลขพี่น้อง โอ้ยซื้อเลขไว้สองใบ ถืกสามตัวทั้งหลังพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เงิน สามตัวทั้งหลังรางวัลที่ห้า สามตัวทั้งหน้าบ่ถืกก่อน ถ้าถือก็สิได้20,000นะพี่น้อง อ่ะแล้วไปพี่น้อง ซอยศาสตร์ มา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 กินปิ้งกุ้งพี่น้องมาเลยปิ้งกุ้งปิ้งปลาหมึกเนาะ โดนๆกินเทื่อนึงพี่น้อง บ่ถือเลขก็กินได้ดอกพี่น้องซื้อกินโลด อย่ากล้าซื้อแต่เลขหลายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่นบ่เฒ่า คือ
<laughs>
เออบ่ต้องหัว ปิ้งกินกับน้ำจิ้มพี่น้องนี่น้ำจิ้มสุดแซ่บเลย เขาบ่กินได้พี่น้องมื้อนี้กินในดอก สุดแซ่บเลยค่ะ สุดแซ่บสุดแซ่บพี่น้องคุณน่ะ ได้บักนาวทั้งลูกเลย มาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อบัดนี้ กินเล่นกินเล่นพี่น้อง กินเล่นชิวๆไปสบายสบายไป อ่ะกี้กี้เถากี้
กำลังพริกอยู่
ส่วนแมวก็อยากบัดนี้เอา อากาศแห้งร้อนพี่น้องแห้งมาไอ้
อันว่าเขาขาว อันว่าเขาขาวโล 200
ปิ้ง ปลาหมึกปิ้งอัน กุ้ง แค่หยังขาวๆ
มาเมื่ออันขาวๆโล 200
โอ้ปลาหมึกหนวด กินหยังก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ
อันนี้ดีกว่า
ปลาหมึก นี่ก็ส่งสิกรอบๆดีเด้ มาพี่น้อง กินนำกันบัดนี้ กินเลนกินเลนพี่น้องมื้อนี้ โอ้น้ำลายแตก เปิดซ่องกินโซ่ซะบ่เห็นหมู่เห็นพวกกินเนาะพี่น้องเป็นตาแซ่บเว้ย อู้น้ำลายแตกเห็นเขาเจ้ากินโอ้ย เอา กินจ้ะ น้ำจิ้มส้มๆเผ็ดๆ เดี๋ยวไปหาน้ำหวานมากินก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องบานนี้ ไม่กินน้ำบักองุ่นคือน้ำกันพี่น้อง แก้วเดียวพ่อเป็นยา แก้ข้าว กินหลายบ่ดี น้ำหมักองุ่น คือน้ำหมักแอปเปิลพี่น้องน้ำองุ่น คล้ายๆกัน เอ้ยกินเป็นบุฟเฟ่ต์เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาแกะดูแกะไม่แม่ดู คือบ่แกะตัวมันหรอ
กินลูก เนื้อกัน
โอ้น้ำลายแตก เดี๋ยวเห็นน้ำจิ้ม น้องจ๊ะ แซ่บ ปาดปลาหมึกมา อ่ะปาดปลาหมึกไง ซอยเป็นตอน ปลาหมึกก็แซ่บพี่น้อง ปลาหมึกก็บ่แพงพี่น้อง
เท่าไหร่
120พี่น้องนี่โลนึง
เนี่ยก็ถือแท้
ไปซื้อตลาดไทยอีสาน เดี๋ยวสิพาไปชมตลาดไทยอีสานจังมือเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสินำชมจังมืออยู่ดอก ของขายเยอะแยะ
โอ้ยแม่เสียบท้องไหม
พี่น้องเหลือเยอะแยะ มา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 พี่น้องมัน <coughs> กุ้งก็พอกินพี่น้องโลละ200สดๆ เราอยู่นี่ก็กินปะ ที่มันขบงจักของเสียบเนาะพี่น้องนี่หัวกุ้งยายจิ๋วกินหมดเด้อนี่เด้อหัวกุ้งมันดีไหม แซ่บแซ่บบ่งจักของแซ่บ บุฟเฟ่บุฟเฟ่พี่น้อง เขาบ่กินมื้อนี่ ตามด้วยน้ำองุ่น มาบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็มีแค่นี้แล้วจ้ะเด้อ บ่ถึกเลข พามากินย่างปลาหมึก ย่างกุ้ง เขาบ่อยากพี่น้อง อากาศร้อนหลาย จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมกันเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า